ตัวนี้กางได้ 180 องศา หน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้ว แล้วดูที่แป้นพิมพ์นะ ตรงนี้นะ มี numpad ด้วย แล้วดู touchpad นะทุกคน touchpad ขนาดใหญ่ ตัวนี้ใช้ชิปของ Intel Gen 12 N95 RAM 16 GB ความจุ 512 GB เป็นแบบ SSD M.2 2280 ราคาปกติของเขาจะอยู่ที่ 1990 บาท แต่ flash sale วันที่ 5 เดือน 5 ที่ผ่านมานะ 8,400 กว่าบาท <laughs> คุณได้โน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ขนาด 15.6 นิ้ว กางได้แบบนี้ ราคา 8,000 กว่าบาทอ่ะ โอ้โห น่าสนใจไหมในส่วนของราคา flash sale วันที่ 6 เดือน 6 7 เดือน 7 ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ราคานะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของ bmax Thailand นะครับ โปรโมชั่นต่างๆ เนี่ย ผมก็ดูจากเพจนั้นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ HDMI port USB 3.0 แล้วก็ Kingston Lock มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับอีกด้านก็จะมีช่องใส่เมม USB 3.0 2 ตัว แล้วก็ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 ที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีลำโพงนะครับ ตรงนี้นะลำโพงนี่เสียงดังทุกคนใช้งานได้ดีเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานลำโพงจะอยู่ที่ใกล้ตัวเราแบบนี้นะครับทำให้เสียงดังมาก แล้วก็จะมีช่องระบายความร้อนอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นยางกันลื่น ก็จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ ยางกันลื่น แป้นพิมพ์จะเป็นแบบ full size มี numpad ด้วย ตรงนี้นี่นะครับ numpad แล้วดูที่ touchpad ของเขานะ โอ้โห เรียกว่าขนาดใหญ่สะใจมาก มาดูที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องสามารถปิดเปิดได้ ในส่วนของความละเอียดตัวนี้เป็นกล้องความละเอียด HD ผมจะบอกว่าตัวแป้นพิมพ์ของเขาเนี่ยจะมาเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ อันนี้ผมติดสติกเกอร์ไว้นะ เป็นสติกเกอร์พิมพ์ไทย ซึ่งโดยปกติทางร้านเขาจะมีสติกเกอร์แบบนี้แถมมาให้ แล้วก็มีกระเป๋าเป้ของ bmax แถมมาให้เราอีก 1 อันนะครับ นี่กระเป๋าเป้ bmax เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการใช้งานกันต่อเลยนะครับ ข้อดีของ bmax คือเขามี Recovery Mode กดเปิดนะครับ แล้วก็กด F9 ค้างไว้แบบนี้ ก็จะมาที่หน้า Smart Recovery หรือว่า Recovery Mode นะครับ เราสามารถกดคืนค่าโรงงานได้นะครับ ประมาณว่าถ้า Windows เราเสียหรือว่าติดไวรัส เราไม่ต้องไปหาร้านลง Windows เราสามารถกด Factory Reset หรือว่าคืนค่าโรงงานได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ถ้าใครมาที่หน้านี้กดปุ่ม Y แค่นี้ก็จะทำการ Recovery นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะ กด E ออก มาดูสเปคคร่าวๆของเครื่องรุ่นนี้นะ ตัวนี้ Intel Gen 12 N95 RAM 16 GB ความจุของตัวเครื่อง 512 GB SSD M.2 2280 Windows ที่มากับตัวเครื่องจะเป็น Windows 11 Pro นะครับ เป็น 64 บิต รุ่นนี้ touch screen ไม่ได้นะ ไม่มี touch screen นะครับ ก็ต้องใช้เมาส์เลื่อนเอา นี่ตามปกติเลยนะ ตัวเครื่องจะมาเป็นไดร์เดียวสำหรับเครื่องนี้จะเหมาะกับงานออฟฟิศ ดูหนังฟังเพลงโซเชียลอะไรประมาณนี้ เครื่องรุ่นนี้ไม่เหมาะกับการเอามาเล่นเกม เดี๋ยวจะลองเข้า YouTube ให้ดูนะครับ ดูนะครับโห ดูนะ เราสามารถดูความละเอียดได้สูงสุด 8K เลยนะ 4320p โอ้โห 8K เลยนะทุกคน มาดูคลิปอื่นกันบ้าง อันนี้ความละเอียด 8K มาดูกันนะครับ โอ้โห ดูได้อ่ะ ใช้ได้ไหม <laughs> ดูได้เลยอ่ะ มาดูในส่วนของเฟซนะครับ แล้วอยากให้ดูตรงนี้นะ ดูที่ทัชแพดนะ โห อย่างใหญ่ทุกคน ดูสิ ใช้งานกันแบบสบายเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมโอ้โห ลูกเล่นของ Windows 11 นี่เยอะมากทุกคน สามารถใช้งานได้หลากหลาย เดี๋ยวลองดู TikTok กันบ้าง ดูนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ การทำงานแบ่งครึ่งหน้าจอก็สามารถทำได้ เดี๋ยวลองดูนะ นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ ดูสิ สบายเลยนะทุกคน เอาง่ายๆ ใช้งาน2หน้าจอนี่คือสบายครับ เรียกว่าเบเบมาก เดี๋ยวผมจะทดสอบลองต่อออก2หน้าจอดูนะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะมี HDMI port เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู ตอนนี้ผมทดสอบลองเปิด2หน้าจอดูนะครับ ตอนนี้ยังเปิดเป็นแบบโคนอยู่ เดี๋ยวผมเซตแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น X10 ก็คือจอ1จอ2 ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ จอ1 แล้วก็จอ2 มาดูซิใช้งานเป็นไงบ้าง2จอ ตอนนี้ผมเปิด2หน้าจอแล้วก็เปิด4แท็บนะทุกคน <laughs> ก็จะมี Face YouTube Netflix แล้วก็ TikTok การใช้งานแบบสบายๆนะทุกคน อย่างที่ผมบอกนะครับ เครื่องตัวนี้เหมาะกับงานออฟฟิศ โซเชียล ดูหนังฟังเพลงประมาณนี้ เรียกว่าสบายๆเลยนะ แต่ตอนนี้ต้องปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเสียงจะตีกันมากเลยทุกคน ดู ลองกอ เอาไม่ใช่ลองเลื่อน นี่ ถ้าเอามาเรียนออนไลน์เนี่ยผมว่าสบายนะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงกันบ้าง
คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืมแต่ฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉัน
ยังมีแฟนผิวคล้ำหนูไม่ชอบคนขาวชอบคนขายาว แต่ไม่ชอบคนขี้ แม่ขี้มันเหม็นนะ ฟังคิดอะไรไม่ออกหรือสอบไม่ผ่านหรืออ่านไม่ออกวันนั้นไม่ตอบแต่แค่มันบอกให้อิทธิฤทธิ์ท่านช่วยทำป้าเชื่อแม่ลูกพี่ตั้งเพลงนุ้ยได้พันล้านในกระเป๋าเอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งแต่คนมันคอแห้ง
เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินเกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ ไปพรุ่งนี้อยู่ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ
มาดูในส่วนของกล้องเว็บแคมกันบ้างนี่นะครับ ดูที่ด้านบนนะ ปิดได้นี่เพิ่มความเป็นส่วนตัวเลยทุกคน เราสามารถสไลด์ปิดได้นะครับ เปิดได้ แล้วก็ในส่วนของความละเอียดนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูแป๊บหนึ่งในส่วนของงานวิดีโอความละเอียด 720p 30 frame rate ตามนี้ แล้วก็ในส่วนของงานรูปนะครับสามารถถ่ายได้ที่ 1.9 เมกะพิกเซล อัตราส่วน 4:3 1600 คูณ 1200 อันนี้ก็คือในส่วนของกล้องใช้ได้นะก็เรียกว่าสามารถเอามาใช้งานวิดีโอคอลได้แบบสบายเลยนะครับเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ bmax X15 Pro ตัวนี้น่าใช้ไหมราคาก็ดีด้วยเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ น่าใช้มากทุกคนแนะนำเลยนะช่วง flash sale ที่จะถึงนี้อย่าพลาดเลยนะทุกคน ราคาดีมาก